เขามาจังไหนคือได้ใส่กันกับรถพ่วงจนยางแตกวะ เฮ้ยเจ้าเห็นเหตุการณ์บ่คือได้ใส่กันคักแท้
เห็นอยู่
เพิ่นมาจังไดกัน
รถมอไซค์เพิ่นอันนี้มอไซค์เพิ่นตัดมาบัดนี้
เพิ่นข้ามมา
เออทางคุณน่ะหักหักหลบรถอัน
ทั้งพุ่นหักหลบรถมาถึงรถหลวง
ฮะ
ทั้งพุ่นหักหลบหลบ หลบรถแล้วมาถึงรถหกล้อบ่
แม่นแม่นแม่น
ครับ อู้ล้อขาดออกเลย ดังแบบแม่ง
เออปูนไงกลุ่ม
โอ้ยตายแล้วเด้ออีแก้วเด้อว่าบาดนี้
มาอยู่น้ำงานหอยทะนอขอยกระยานอยู่เด้อ
เนี่ยมึง คนขับคันนี้อยู่ไส
นี่ค่ะคนขาวคันนี้ค่ะอยู่ที่ค่ะแตก
ฮะ เปิดเปิดพัดลมให้เรากันเด้อคนนั้นก็เด้อเออ
นี่เด็กเปิดแล้วโอ้พ่อใหญ่เราตี้ยังหายใจแล้วยังหูซื้อตัวอยู่เด้ว่าคุ้มผ่าละบัด
บ่ เบิดแล้ว
เขาเจ็บแห้งเลยน่ะ
แม่น
หัวแตกหัวโหนไป
อืม คนทางไหนล่ะพ่อมอไซค์ก่อน
จังว่าบ่ทันเงยหน้าบ่ทันปีนหน้าขึ้นเลยผม
โอ้มอไซค์มานำรถพ่วงเลย
ก็
อัน
น่าจะโอเคอยู่ครับ
โทรโทรเอิ้นประกันแล้วบ่ครับหรือจั่งใดครับประกันมาแล้วเนาะ
ถ้าหนังไปอยู่ข้างในก็ได้บ่ครับมันร้อน
มันมันร้อนครับลงลงมาก่อนก็ได้
น้ำเพิ่นก็ได้
โอ้เนาะ แม่นมอไซค์
ใส่ไปจะได้
มอไซค์ตัดหน้าเนี่ยมึง มอไซค์ตัดหน้า
ตัดแล้วผมโยกหลบไปจะไปนี่นะมันไม่ทันแล้วอ่ะ
ครับ มามาเจอรถหกล้อพอดีใช่ใช่ไหมครับ
บ่ครับ
เจ็บเจ็บตรงไหนไหมครับพี่
เจ็บไหมครับ
เออ โอ้
ถ่ายสะบัดใส่เลยเนาะ
เขาข้ามมาฝั่งนู้นใช่ไหมครับ ใช่ไหม
เขาจะข้ามถนนน่ะ
อ๋อเขาจะข้ามถนน แล้วตัดหน้า
มาแล้วก็ตัดเลยไง
รถไฟราม
โอ้ครับ
ปืน
บ่ฮู้คือกันไอ้คิวนี่มอไซค์กัน
แต่ว่ามอไซค์คันนี้คนบ้านเฮาอยู่ว่ะ
บ่บ่บ่แม่นบ่เคยเห็นครับ
โอ้
โอ้หักหลบแล้วมันบ่บิดเนาะ
รถอีหยังน่ะตัวนั้นรถมันแก้วตัวนี้
ถูกรถหกล้อ แม่นแต่แต่คนนั่งข้างรถหกล้อไม่อาการไม่หนักเท่าไหร่ครับมีรอยแผลรอยนี่
ใส่ทั้งหน้าเลยบ่
แม่นนะ
แต่ละคนขับมอเตอร์ไซค์ ใส่มอไซค์บ่ก่อนยัน
น่าจะบ่เหลือ
ใส่หกล้อก่อนครับ โอ้ โอ้
หกล้อเจ็บแฮงบ่ล่ะหกล้อ
เจ็บเจ็บอยู่ อืม เออหมอหมอมาละ หมอมาละโอ้ ฮ้อนฮ้อน
เห็นแต่พ่อกับลูกคนอยู่ตรงรถ
ครับ